รบกวนช่วยกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ก่อนอื่นก็ Happy New Year ชาวราศีเมษทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านนะคะ แล้วคนที่ตามจากแฟนแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็จะเป็นการอ่านไพ่นะคะ เช็คดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ ในเรื่องของความรักให้กับชาวราศีเมษนะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมนะ ไม่ได้เจาะจงที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้หรือไม่เกิดขึ้นกับคุณเลยก็ได้ โปรดหยิบคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ในชีวิตนะ อะไรที่ดีก็เอาไปใช้ อะไรที่ไม่ดีก็วางไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ชีวิตนะ ฝากกดกำลังใจ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่จะถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ การยึดตามวันที่ต่างๆของราศีเนี่ย โอ๊ตได้ยึดไปตามแบบตะวันตกเนาะ แล้วก็ใครอยากจะเช็คลัคนาตัวเอง อยากรู้ว่าตัวเองเกิดราศีอะไร โอ๊ตได้ปักหมุดไว้ใน description ด้านล่างแล้วนะครับ ไปเช็คได้เลยนะครับ โอเค การอ่านไพ่วันนี้ก็จะเป็นการอ่านไพ่ตั้งแต่คนโสดไปหาคนมีคู่นะคะ สองสถานะ timestamp ต่างๆ โอ๊ตก็ได้ปักไว้ที่ description แล้วนะ ไปดูได้ โอเค อ่ะ เกริ่นมามากแล้วก็มาดูดวงกันดีกว่า คนโสดจ๋า โอ๊ตขอดูหน่อยซิว่า ก่อนที่เรายังไม่เจอกันหนึ่งเดือนเนี่ย ชาวราศีเมษไปเจอความรักอะไรมาบ้างจ๊ะ The Death เจ็ดถ้วย Justice หกไม้เท้า Queen ถือ Queen ถือดาบและ เจ็ดไม้เท้า เหมือนมีใครบางคนในที่เนี้ย อืม เพิ่งจบความรักความสัมพันธ์หรือโดนลดสถานะตัวเองจากคนคุยอยู่กลายมาเป็นแค่เพื่อนกันหรือเปล่า เพราะมองมองดูแล้วไพ่เหมือนมัน toxic เหลือเกินตรงที่ว่ามันมี The Death ขึ้นมากับเจ็ดถ้วยเนี่ย เหมือนคำพูดคำจาของใครบางคนที่มีการเจรจากันเกิดขึ้นแล้วขอลดสถานะจากการที่ว่าเป็นคนคุยหรือว่าจะพัฒนาเป็นขั้นแต่เกือบจะต้องถูกลดสถานะลงให้เหลือแค่แฟน จากแฟนกลายเป็นคนคุย จากคนคุยกลายเป็นแค่เพื่อนกันไปอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดนะ เพราะว่ามันกลายเป็นควีนถือ ดาบอะดูเหมือนว่าคุณรู้สึกเจ็บปวดแล้วคุณรู้สึกผิดหวังกับเรื่องของความรักพอสมควร หกไม้เท้าคุณคาดหวังมากเลยว่าคุณจะได้คอมมิตเมนต์กับคนคนนี้แต่เดทมันมาเล็งตรงนี้ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันต้องโดนแช่แข็งอะความเป็นไปได้ในการที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีแต่ว่ามันเป็นในเรื่องของระยะยาว ซึ่งตอนนี้เหมือนคุณโดนลดสถานะหรือว่าใครบางคนที่มีเวลาให้กันน้อยแล้วทำให้คุณเราทำให้ต้องอดทนกันไปก่อนในเรื่องความสัมพันธ์ เหมือนมันยังไม่ชัดเจนทำให้คุณรู้สึกว่าจะเอายังไงดีกับเรื่องความสัมพันธ์ คุณจะพอดีไหมหรือว่าคุณจะอยู่ตรงนี้แล้วสู้มันต่อไป High Priestess มันมีคำตอบมันมีเรื่องของความลับอะไรบางอย่างที่คุณยังหาคำตอบไม่ได้ คุณเลือกที่จะอยู่นะ ในเดือนที่ผ่านมาเหมือนคุณเลือกที่จะอยู่และหาหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมความสัมพันธ์ของคุณถึงถูกลดสถานะลง อืม มองมองดูแล้วเดือนที่แล้วที่ผ่านมาเหมือนคุณตั้งคำถามกับตัวเองมากเลยว่าทำไมทำไม ทำไมจะต้องเป็นฉันทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ แล้วทำไมฉันต้องอยู่ มันทำให้คุณย้อนแย้งกับชีวิตพอสมควร แต่โอ๊ตมองดูแล้วว่า มันดูมีโอกาสเป็นไปได้นะที่คุณจะไปรับรู้ความความลับอะไรบางอย่างถ้าทำให้คุณเจ็บปวดมาก็เป็นไปได้สำหรับชาวราศีเมษที่เป็นคนโสดเอาโอ๊ตขอดูหน่อยว่าแล้วเดือนนี้เป็นยังไงต่อจ้ะเรื่องของความรักของคุณ คำตอบที่คุณรอคุณจะได้ไหม ห้าถ้วย โอ้เดือนนี้คุณยังเครียดอยู่นะ The World ขึ้นละ The Moon โอเค The Fool และ หกถ้วย ชาวราศีเมษจ้าช่วงเวลานี้นะ ถ้าสำหรับคนคนโสดนะ ถ้ายังยึดติดกับเรื่องเดิมๆอยู่กรุณาเคลียร์ energy ตรงนี้ทิ้งได้แล้วนะ ฉันรู้ว่าเธอตอนนี้เธอก็น่าจะคิดมากเดือนนี้คุณจะต้องอยู่ในวังวนที่แบบย้ำคิดย้ำทำกับเรื่องเดิมๆ ยังยึดติดกับอะไรเดิมๆอยู่ มันเป็นห้าถ้วยขึ้น เพราะฉะนั้น อะไรเก่าๆก็ปล่อยวางมันไปบ้างก็ได้ The Moon เป็นการคิดมาก อาจจะเป็น เออช่วงเนี้ยชาวราศีเมษอาจจะมีอิทธิพลกับชาวราศีมีนก็ได้นะ หรืออาจจะมีอิทธิพลกับชาวราศีกุม ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีพฤษภ และชาวราศี พิจิกก็ได้นะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอยู่ในช่วงของการที่ เออถ้าคุณคิดที่จะคอมมิตเมนต์กับใคร คุณต้องอยู่ในช่วงของการที่ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากเกินไป เพราะว่าเขายังเป็น The Fool อยู่ เขายังหาความชัดเจนให้คุณไม่ได้ เดือนนี้นะคะสำหรับคนที่มีคนคนโสดที่มีคนคุยนะ หรือว่าดีลกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือคนที่อายุห่างกัน สองสาม ปีเนี่ย เดือนนี้ถือว่ายังไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่ในเรื่องของความรักนะ อืม Judgment เขาจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักในเดือนนี้ ซึ่งมามองดูแล้วว่าสถานะก็ยังไม่ชัดเจนแหละ แต่ว่าแค่ยังจะแค่เปิดโอกาสให้คุณมากขึ้น เปิดหัวใจให้คุณมากขึ้น อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณที่จะพร้อมยอมรับความจริงหรือความเสี่ยงที่คุณจะเข้าไปสู้กับคนคนนี้แล้วหรือยัง The Chariot ขึ้นเหมือนว่าคุณจะได้คบหาดูใจกับชาวต่างชาติหรือเปล่า อืม คนแดนไกล คนต่างชาติหรือคนต่างถิ่นกัน ที่เวลาคุยคุณคุยกันอยู่ช่วงเนี้ย ดูๆแล้วเหมือนคุณนะคิดมากในความสัมพันธ์ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า long term relationship อะ คือมันเป็นรักทางไกลอะ เออ มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันจะต้องมีความอดทนแล้วก็ต้องใช้เหตุผลกันมาก บางทีคุณก็เครียดนะว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะต้องจบลงหรือเปล่า หรือว่ามันจะต้องมีการที่แบบไปกันไม่รอดหรือเปล่า แต่มองมองดูแล้วพยายามอย่าไปคิดอะไรมากนะ อย่าไปคาดหวังอะไรมาก เดี๋ยวถึงเวลามันจะให้คำตอบคุณเองนะจ๊ะ ชาวราศีเมษที่เป็นคนโสด ในเดือนนี้ อ่ะโอ๊ตขอดูหน่อยว่า เอาคำบทสรุปของชาวราศีเมษช่วงเนี้ย ตัวเขาอะ รู้สึกยังไงกับคุณ คิดยังไงกับคุณ เอาคำ บทสรุปเลยลองดูดิ อืม Queen of Pentacles และ เด็กถือเหรียญ โอเค รักครั้งใหม่ของคุณน่ะมันคือรักครั้งนี้แหละ แต่ว่าตัวคุณน่ะพร้อมที่จะเสี่ยงและพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปในการที่ จะต้องเจอเรื่อง toxic อีกไหม มองมองดูแล้วความรักครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้ง่ายนะ แต่ความรักครั้งนี้มันต้องใช้ความอดทนสูงมากเลยที่จะได้ครอบครอง แต่มองมองดูแล้วเหมือนว่าตัวคุณเริ่มจะพอในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเปล่า แบกความเจ็บปวดแล้วเดินหน้าต่อไปหรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ที่ตัวคุณนะไพ่บอกออกมาว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะได้คบกัน แต่ว่ามันเป็นในเรื่องของระยะยาว ตอนนี้จะเป็นได้แค่เพื่อนกัน หรือว่าอาจจะเป็นแค่คนใกล้ตัวแล้วค่อยปรึกษาดูใจกันไปซะส่วนใหญ่นะ เพราะเด็กถือเหรียญมันยังเป็นช่วงของความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน และเขายังไม่ชัดเจน เขายังไม่คิดจะ commitment ในเรื่องความสัมพันธ์ คุณก็ยังเป็น queen ถือเหรียญอยู่ ก็คือรอโอกาส รอการ commitment อยู่ บางทีก็เหนื่อยที่จะรอ แต่คุณก็เลือกที่จะรอแล้ว ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณนะ โอ๊ยมองดูแล้วว่ามันเป็นเรื่องของความละเอียดละอ่อนนะ อยู่ด้วยความที่ราศีเมษเป็นคนที่คิดมากพออยู่แล้ว แต่ถ้าคิดมากไปหรืออะไรไป The Tower ขึ้นนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ Temperance นะ อะไรที่ เออคนรักเก่าๆของคุณก็จะมีโอกาสติดต่อกลับเข้ามา หรือว่าคนที่คุณดิวอยู่ตอนเนี้ยจะมีการห่างกันช่วงหนึ่งแล้วก็ได้มีการกลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง ดูๆแล้วความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังไม่อยู่ในช่วงของการที่ได้ commitment กันระยะยาวหรอก มันเป็นเรื่องของการที่แบบมามาหายหายเพราะว่า timing มันไม่ตรงกัน คุณได้ดีลกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือคนอายุที่ห่างกับคุณไม่เกิน สองสาม ปีอ่ะ อืมพยายามอย่าจมปลักกับเรื่องในอดีตนักนะ อะไรปล่อยวางได้ลดความคาดหวังของตัวเองลง และความรักของเนี่ยมันจะไปต่อได้ มันจะทำให้คุณไม่เครียด อืมมันเป็นการที่พักใจไปก่อนแล้วกลับมาสู้ใหม่ในเรื่องความรัก The World ค่ะ เปิดโอกาสให้คุณแล้ว ขอให้คุณเคลียร์ energy ลบๆ แล้วก็อย่าไปยึดติดกับมันมาก อย่าไปคาดหวังกับมันมาก และความรักของคุณมันจะสำเร็จเองในอนาคต <laughs> อ่ะโอ๊ตขอดูหน่อยว่า Romance Angel Oracle Card เนี่ย เขาอยากจะให้คำแนะนำอะไรจากคุณค่ะ อืม โอเค เขาบอกว่าขอให้คุณน่ะ พยายามปลดปล่อย energy แห่งความสุขออกมา แล้วก็ปลดปล่อย energy ด้านลบๆออกไปจากตัวคุณนะคะ อืม คุณเป็นคนที่น่ารักนะ เออ คุณเป็นคนที่ดูเป็นคนน่ารัก ความน่ารักและมีเสน่ห์ของชาวราศีเมษคือการร่าเริงและทำตัวเองให้มีความสุข ร่าเริง นั่นแหละ มันจะดึงดูดความรักดีๆเข้าหาคุณ คนที่คุณคุยอยู่ถ้าคุณทำตัวเป็นคนร่าเริงเมื่อไหร่ เขาจะตก เขาจะตกหลุมรักคุณทันที แต่ในเวลานี้ยังไม่ถึงเวลาให้คุณสองคนได้คุยกันชัดเจน เพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันคือบททดสอบอีกบทหนึ่งที่ให้คุณได้ผ่านมันไปเพื่อได้ลิขิตถึงโชคชะตานะ อืม การเปิดใจ การปล่อยวาง การที่ไม่ยึดติดอะไรในเรื่องของความรักอะ มันจะเป็นสิ่งที่ได้รับพลังงานดีๆในเรื่องของความรักเข้ามา ถ้าคุณเปิดใจแล้วคือปล่อยวางในเรื่องที่ว่ามันไม่ใช่ ไม่ต้องคาดหวังมัน ความรักดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณ มันเป็นการที่เล่นตลกร้ายในเรื่องความรักในเดือนนี้ของชาวราศีเมษที่เป็นคนโสดเนาะ มันเป็นตลกร้ายจริงๆ คืออะไรที่เราคาดหวังเรามักไม่ได้อย่างที่หวังหรอก แต่อะไรที่เราไม่ได้คาดหวังมันมันกลับได้อย่างหวัง โอ้ยขอดูหน่อยว่าเหรียญลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของโอ๊ตเนี่ย ราศีไหนที่มีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้ อืม วอโก้ราศีกัน แคปิตอลราศีมังกร ทอรัสราศีพฤษภอาจจะเป็นสามราศี birth chart ดาวจันทร์ดาวศุกร์อาจอยู่ในนี้ก็ได้นะ เออ ราศีกัน ราศีมังกร และราศี พฤษภ โอเค ไปกันต่อสำหรับชาวราต่อไปสำหรับคนที่มีคู่ หรือคนที่มีคนคุย หรือคนที่มีประเด็นกันนะ เออขอดูหน่อยซิว่า ในอดีตของคุณเนี่ย ชาวราศีเมษที่เป็นคนมีคู่ฮะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตเป็นไงบ้างจ๊ะ เด็กถือเหรียญ Strength Empress Emperor แปดไม้เท้า สองถ้วย ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนมีใครบางคนยอมให้ยอมอีกฝ่ายมากเกินไป ทำให้รู้สึกตัวเองเริ่มกลับมาหน่อยกับความรู้สึกเดิมๆนะ ลองมองดูแล้วเดือนที่ผ่านมาเหมือนคุณหรือเขาเนี่ย เออยอมคุณยอมในที่นี้หมายถึงว่าเลือกที่จะปล่อยวางกับเรื่องที่มันเป็นพิษกับตัวเอง ก็เลือกที่จะปล่อยวางมันไป คุณอดทนกับคนคนนี้มากเลยนะ ชาวราศีเมษ อืม เหมือนกับเขาค่อนข้างที่จะเล่นไมค์เกมกับคุณพอสมควร เขาค่อนข้างจะเล่นความรู้สึกกับคุณนะแต่คุณน่ะเป็นคนที่เซนซิทีฟแล้วก็มอบโอกาสให้เขาเสมอ เป็นคนที่ให้อภัยเขาง่าย เพราะว่าคุณเป็น The Empress ก็คือเป็นคนที่เหมือนแม่ที่ให้อภัยลูกเสมอ อืม มามองดูแล้วเนี่ยคือราศีสิงห์ขึ้นนะ ชาวราศีสิงห์ Strength คือการอดทน การอดทนที่จะ พัฒนาหรืออาจจะรักษาความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้ แปด แปดไม้เท้าเอามาบอกว่าความรักครั้งเนี้ยมันเป็นเรื่องของการที่อีกคนนึงอดทน แต่อีกคนนึงหลงระเริงในเรื่องของความรู้สึกเล่นกับความรู้สึกคนอื่นมากเกินอีกคนนึงมากเกินไป แต่ Two of Cups เพราะว่ามันทำเพราะความรักไง มันถึงได้เป็นแบบนี้ สามดาบต่อให้เจ็บปวดยังไงฉันก็อยู่อะ แล้วดูๆเหมือนว่าเขาก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจกับชีวิตคุณมากเท่าไหร่นะชาวราศีเมษ อืม ก็จะเป็น The Fool อยู่เขายังเล่นกับความรู้สึกคุณเรื่อยๆ แล้วเขาก็ยังแบบว่า เออ เหมือนกับ เขาไม่ได้แบบว่าโฟกัสคุณมากเกินไป ไอ้โฟกัสคุณมากเกินพอ อืม The Chariot เหมือนคุณคบกับคนทางไกลหรือว่าเป็น long term นะ เหมือนกับแบบด้วยความที่ว่าเป็น long term ปุ๊บเวลาต่างๆมันไม่ค่อยตรงกันแล้วทำให้คนสองคนมีปัญหากันได้ง่ายนะ อืม สามเหรียญเอามาบอกว่าเร็วๆเนี้ยเออสิ่งที่คุณคาดหวังหรือว่าคุณอะไรที่คุณเคยพูดกับเขาไว้อะคุณจะได้คำตอบภายในเดือนนี้แหละ ว่าเขาจะกลับมาหาคุณไหมหรือว่าเขาจะมาบินมาหาคุณหรือเปล่าสำหรับคนที่มันเป็นทางไกลเนาะอืมเพราะมันมองแล้วคือคนสองคนเนี่ยมันมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ยังดึงให้อยู่ด้วยกันเพราะมันขึ้นไพ่ The Devil ขึ้นนะอืมพยายามนะคะช่วงนี้ระวังเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันบ่อยหรือความที่ไม่เข้าใจไม่ลงรอยกันบ่อยด้วยความที่ว่าคุณอาจจะนอยเพราะว่าตัวเองมันดูเหมือนว่าเป็นของตายที่ยังมีชีวิตอะต้องพูดแบบนี้เออเพราะว่ามันดูเหมือนคนที่มีความรักแต่มันดูเหมือนไม่มีความรักมาเติมเต็มให้อะ อืมเหมือนสถานะคือมีความรักแต่การกระทำของเขามันดูเหมือนไม่มีความรักเลยสำหรับชาวราศีเมษที่เป็นคนมีคู่นะ อืม ไหนโอ๊ตขอดูหน่อยซิว่า แล้วตัวเขาอะรู้สึกยังไงกับชาวราศีเมษบ้างคะช่วงเดือนนี้ อืม อืมมันเป็นแบบนี้นี่เอง โอเค ความรักของคุณนะคะ ถามว่าเขารู้สึกไงกับคุณ ตอนเนี้ยเขารู้สึกสับสนกับชีวิตเขาว่าเขาจะเอาไงต่อความรัก เพราะว่าเขาก็เครียดพอสมควรกับการที่เขาไม่มีเวลาให้คุณ ถามว่าเขาอะบางทีเขาก็คิดนะว่าเขาก็สงสารคุณที่ปล่อยให้คุณมาเป็นแบบนี้ แต่ด้วยเวลาและ timing ที่มันไม่ตรงกันทำให้เขารู้สึกว่า เออ เขาเลือกที่จะโฟกัสงานมากกว่าตัวคุณ หรือโฟกัสเรื่องส่วนตัวของเขามากกว่าตัวคุณ หรือบางทีเขาอาจจะเล่น mind game กับคุณเพื่อทดสอบคุณว่าคุณรักเขาจริงมากขนาดไหน ความรักครั้งนี้มันเป็นการที่เขาชอบเล่น mind game อะ เพราะเขาเป็นคิงถือถ้วย คือเป็นคนที่ชอบเล่นกับความความทุกข์ของคนอื่น หรือชอบเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นน่ะ เออ แต่มามองดูแล้วคือเหมือนกับมองๆแล้วเขาสับสนว่าเขาจะเอาไงต่อกับความรักครั้งนี้ เพราะว่าเขาก็ดูความเป็นไปได้ว่ามันจะไปรอดกันไหม เพราะว่าช่วงเวลาเนี้ยมันเหมือนช่วงเวลาที่ผ่านมามันเหมือนสองคนแบบว่าเคมีไม่เท่ากัน ขึ้นอีกแล้ว Chariot กับใบห้าห้าถ้วย เคมีมันไม่เท่าเท่ากันและมันเกิดอารมณ์กันบ่อยๆ อืม ขึ้นอีกแล้ว Chariot เนี่ยเหมือนคุณได้คบกับคนรักทางไกล เหมือนเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างภาษา หรือว่าคนต่างถิ่นต่างที่ที่ไม่ได้อยู่ร่วมกัน อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบ long term คือความสัมพันธ์ระยะทางไกลอะนะ อืม มันทำให้ความรักครั้งเนี้ยมันจะมันมีเรื่องที่อยากให้เขาคิดมากและปวดหัวตลอดเวลา โอ๊ยมองดูแล้วว่าเร็วๆเนี้ยคุณจะได้คำตอบอะไรบางอย่าง เขาจะมีการพูดคุยกับคุณนะ อืม ในทิศทางที่ดีมากขึ้นเหมือนกับการขอโทษขออภัยขอโทษกันนะ อืม ตัวเขาจะเป็นฝ่ายเปิด ความรู้สึกนั้นออกมา เพราะว่ามันขึ้นสองถ้วยมันมากับ The Devil เพราะว่าเขาก็เหมือนจะรับรู้อะไรบางอย่างที่เขาทำไปมันผิดครับความที่เขาทำไปอ่ะ มันทำให้คุณเสียใจเขารับรู้ว่าสิ่งที่เขาทำไปมันผิดพลาดกับชีวิตคู่ขนาดไหน เพราะฉะนั้นเขาพยายามกลับมาแก้ไขชีวิตให้มันดีมากขึ้นเนาะ ต่อให้เขาสับสนยังไงสุดท้ายแล้ว เขาก็เลือกที่จะแก้ไขชีวิตนี้ให้มันดีมากขึ้น ขอให้คุณอดทนและขอให้คุณ อย่าไปคาดหวังอะไรมากเกินไป และมันจะไม่ได้ผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถึงเวลาเดี๋ยวเขาจะทำให้มันชัดเจนเอง อืม โอเค โอ๊ตขอดูหน่อยซิว่าแล้ว Romance Angel Oracle Card เนี่ยอยากจะบอกอะไรกับเรื่องความรัก คำแนะนำอะไรกับเรื่องความรักครั้งนี้คะ โอเค Free yourself Camille โอเค ไพ่บอกว่าช่วงเวลาเนี้ยคือขอให้คุณน่ะ อยู่กับตัวเองให้มากตามเวลาเลย เพราะว่าเวลาเนี้ยมันยังไม่ถึงเวลาที่คุณสองคนจะเคลียร์กันในช่วงเวลาแรกๆเริ่มต้น การที่คุณจะเคลียร์กันได้นะคะ ขอให้คุณพยายามปลดปล่อย energy ด้านลบออกไปก่อน แล้วดึงดูดพลังงานบวกเข้ามานะ แล้วความรักครั้งนี้มันจะดีมากขึ้น คนสองคนจะมีการปรับความเข้าใจกัน เคมีที่มันไม่ลงรอยกัน มันจะมีความปรับความเข้าใจกัน ใช่ เวลานี้มันยังไม่ถึงเวลาของการที่พูดคุยกันชัดเจน แต่ในอนาคต ในเวลาเดือนเนี้ยของเดือนเนี้ย ในเวลา ในเวลาของเดือนมกราหกสี่เนี่ย จะมีการพูดคุยอะไรกันใหม่ๆ การที่คนสองคนได้กลับมาพูดคุยกัน หรือมีการปรับความเข้าใจกันมันเป็นสิ่งที่ดี และจะมีการวางแผนในเรื่องของอนาคตในเรื่องของความรักไปอีกในระดับหนึ่งของคนมีคู่นะ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆและพยายาม เคลียร์ energy ลบๆออกไป รู้ว่าเหนื่อยนะชาวราศีเมษกับเรื่องของความรักเนี่ย ฉันรู้ว่าคุณเหนื่อยแต่คุณก็ต้องปล่อยวางมันและพยายามดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วความรักที่คุณคาดหวัง เขาก็จะเข้ามาคุยกับคุณเอง ช่วงเวลานี้คือการให้อภัยกันและปล่อยวางสิ่งที่ไม่ดีออกไป โอ้ขอดูหน่อยว่าชาชาวราศีเมษ เหรียญลัคนาเหรียญลัคนาศาสตร์ของโอ๊ตดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่มีอิทธิพลต่อชาวราศีเมษที่เป็นคนมีคู่เนี่ยมีราศีอะไรบ้าง เลโอ ชาวราศีสิงห์ สกอร์เปียนค่ะ ชาวราศีพิจิก และทอรัสราศี พฤษภ คนที่มีอิทธิพลกับคุณในเดือนนี้อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ ชาวราศีพิจิก หรือชาวราศีพฤษภก็ได้นะจ๊ะ โอเค วันนี้ขอขอบคุณทุกคนชาวราศีเมษทุกคน Happy New Year อีกครั้งนะ แล้วก็คนที่มาส่องชาวราศีเมษนะ ที่มารับฟังนิทานหนึ่งเรื่องเพื่อไปปรับใช้กับชีวิตจริงของคุณเนาะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับฟังการทำนายดวงประจำเดือนมกราคมของชาวราศีเมษนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ขอให้ช่องเราได้เติบโตไปด้วยกันจ้า สวัสดีจ้า